สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการคุยคุ้ยหุ้นนะคะ ประจำวันศุกร์ที่ ยี่สิบสอง เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ วันนี้อยู่กับคุณสุนันท์ศรีจันทราและดิฉันนฤดีฤดีสวัสดิ์ค่ะ สวัสดีค่ะ คุณสุนันท์ค่ะ
สวัสดีครับ นักลงทุนนอนหลับมาหลายวันนะครับ วันนี้ส่งท้ายสัปดาห์สงสัยจะนอนไม่หลับแล้วครับ
ค่ะ ค่ะ
เพราะว่าเราไปต่อไม่ไหว เป้าหมายดัชนี หนึ่งพันเจ็ดร้อย จุด อยู่ใกล้แค่เอื้อม แต่คงไปไม่ถึงครับ
ค่ะ
เพราะวันนี้น่าจะสะดุด เมื่อวานนี้ระหว่างชั่วโมงซื้อขายนี้ขึ้นไปถึงประมาณ หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า จุดใช่ไหมครับ หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบห้า จุด
ค่ะ สูงสุดนะคะ
ก็เกือบเกือบจะไปแตะแล้วนะฮะ
ค่ะ
แล้วก็หย่อนลงมาปิดที่ หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบ จุด วันนี้ถ้าจริงๆถ้าปัจจัยภายนอกดี เราก็มีโอกาสได้สัมผัส หนึ่งพันเจ็ดร้อย จุดนะ แต่มันสมมุติไม่ได้ครับ เพราะมันเกิดขึ้นแล้ว เมื่อคืนนี้ดาวโจนส์ลงไป สามร้อยหกสิบแปด จุด และฉุดให้เพื่อนบ้านย่านเอเชียและในระนาดครับ แดงฉานกันไปทุกตลาด ก็ลงไประดับ สี่ร้อย สามร้อย จุดนะครับ
ค่ะ
เพื่อนบ้านย่านเอเชีย ดังนั้นเนี่ยเราคงไม่ต้องสงสัยวันนี้จะเป็นยังไง
อืม
คงตามเพื่อนนะครับ
ค่ะ
จะแบบเขียวเด่ขึ้นมาเลย มันแม่มันก็อยากให้เป็นอย่างนั้นนะครับ
ค่ะ
แต่มันคงเป็นไปลำบาก เว้นแต่ว่าในภาคบ่าย ถ้ามีปัจจัยภายนอกที่เปลี่ยนแปลง เช่นยุโรปเปิดมาบวก แล้วก็ฟิวเจอร์ดาวโจนส์บวกแรงๆอย่างเงี้ย ก็อาจจะช่วงบ่ายได้ลุ้น แต่ช่วงเช้าเนี่ยคงตามตลาดหุ้นเพื่อนบ้านย่านเอเชียนะครับ
ค่ะ
และไม่ต้องรีบร้อนช้อนซื้อนะครับ เพราะว่าวันส่งท้ายสัปดาห์ เราต้องติดตามสถานการณ์ตัวแปร โดยเฉพาะปัจจัยชี้นำในช่วงนี้คือสงครามรัสเซียยูเครน ซึ่งกระชับพื้นที่ลงมามากขึ้น อย่างที่มาริอูปอ ตอนนี้ก็ปิดล้อมหมดแล้วนะครับ
ค่ะ
เหมือนลูกไก่มือแล้ว กองกำลังของยูเครนที่เหลือ เห็นใจครับเอาใจช่วย เราพวกคนไทยเนี่ยส่วนใหญ่จะเชียร์มวยรองอ่ะ แต่คงเชียร์ไม่ขึ้น ก็ยังต้องติดตามสถานการณ์การสู้รบระหว่างรัสเซียกับยูเครนกันต่อนะฮะ เพราะว่าเป็นปัจจัยชี้นำนะเสาร์อาทิตย์นี้ก็เดี๋ยวก็จะมีข่าวความเคลื่อนไหว ส่วนเมื่อวานนี้เป็นวันที่สองที่นักลงทุนขายใหญ่เขาจับมือกันนะ
ค่ะ
กองทุนพอร์ตโบรกเกอร์ฝรั่งซื้อ
อืม
ซื้อสุทธิรายย่อยได้โอกาสขายเมื่อวานนี้ขายได้เยอะหน่อยนะครับ สามพันหนึ่งร้อย
ค่ะ
กว่าล้าน แล้วก็ยินดีนะฮะสำหรับนักลงทุนที่ขายหุ้นออกมาทำกำไร เพราะนั่นเท่ากับลดความเสี่ยง และน่าจะได้ราคาที่ดีละในช่วงสั้นๆนะวันนี้ไม่มีปัจจัยอื่นๆนะครับ จะมีก็หุ้นหลายตัวแล้ว
ค่ะ
เมื่อวานนี้จุดหุ้นหลายตัวนะครับ
อืม
มีหุ้นเดี๋ยวนี้จะมีหุ้นแปลกๆใหม่ๆเนี่ย ปลุกขึ้นมาเล่นในแต่ละวันหลายตัววันละหลายหลายตัวนะครับมีทั้งมี story ไม่มี story คือมีเรื่องราวมีความเคลื่อนไหวมาสนับสนุนบ้างบางตัวก็ไม่มีนะครับบางตัวก็มีขายใหญ่ เข้ามา ขายข่าวกันแล้วก็กระตุ้นการเก็งกำไร อย่างเมื่อวานนี้ เอ็กซ์ พี จี ใช่ไหมครับ
ค่ะ
ทีมเรียบร้อยแต่ทีมนี่โดนแล้วนะครับ
ค่ะ
เป็นตัวที่สาม
ขึ้นระดับสามเรียบร้อยค่ะ
ที่ นะระดับสามนะครับวันนี้ก็ เอส พี พักการซื้อขายหนึ่งวัน
หนึ่งวันค่ะ
ส่วนตัวที่ถูกพักไปแล้วสองตัวแรก
ค่ะ
เจ ที เอส กับ
บี จีที
Big บี จี จีเปิดมาใหม่
ค่ะ
อย่าง Just เจ ที เอส เนี่ย Jasmine Technology Solution ก็ไม่สยบง่ายๆนะ
ค่ะ
เปิดมาลงจริงครับหลังจากนั้นก็ลากขึ้นมาบวกไปถึงห้าร้อยเจ็ดสิบ บาทนะ บวกต่อสิบแปดบาท
ค่ะ
แต่ว่าท้ายๆเนี่ย เอานะไว้หน้าตลาดทรัพย์ซะหน่อย
<chuckles>
ไว้ลงมาลบไปสี่บาท
ค่ะ
นิดหน่อยนะครับแต่แต่ บี จี ที ก็แน่นอนก็ลงไปเพราะว่าเป็นหุ้นขนาดเล็กกันนะครับ
ค่ะ
ก็ต้องดูแล้วครับ วันนี้ จะไปยังไงต่อสองตัวนั้นแล้วก็ดูวันจันทร์
อืม
เปิดมา
ทีม G นะคะ
หุ้น
ค่ะ
จะเป็นยังไง
อืม
แล้วก็รอดูต่อว่าจะมีหุ้นตัวไหนที่เส้นสังเวย ใบแดง มาตรการกำกับการซื้อขายระดับสามภาคการซื้อขายหนึ่งวันของตลาดทรัพย์คงมีนะครับเดี๋ยวจะมีเรื่อยๆเพราะว่าถ้าหุ้นเนี่ยนะ
ค่ะ อืม
ถ้าเกรงใจตลาดทรัพย์โดนขั้นที่หนึ่งต้องหยุดแล้วนะ
ค่ะ
แต่ขั้นที่หนึ่งแล้ว มาตรการกำกับการซื้อขายขั้นที่หนึ่งขั้นที่หนึ่งใช้ไปแล้วไม่หยุดใช้ขั้นที่สองไม่หยุดสุดท้ายก็ขั้นที่สามตอนนี้ถือว่าเป็นดาบอาญาสิทธิ์ นะ เล่มเดียวคือขั้นที่สาม ไม่มีมาตรการที่แรงกว่านี้แล้วนะครับ
ค่ะ
แต่ถ้าเอาไม่อยู่
อืม
เดี๋ยวเราก็จะดูว่าตลาดทรัพย์จะคิดค้นมาตรการอะไรมาดักหุ้นร้อนกัน
ค่ะ
ส่วน อี เอ นะเมื่อวานนี้ก็ คึกคักขึ้นมา
ใช่ค่ะ
จะเสียจังหวะหรือเปล่าเนี่ยทำท่าจะตั้งหลักได้นะสถานการณ์ปัจจัยแวดล้อมโดยรวมไม่ค่อยดีอีกแล้ว
อืม ค่ะ
ส่วนผลประกอบการกลุ่มธนาคารพาณิชย์ทยอยประกาศมา แล้วก็หุ้นที่กำไรดีนะ มีผลประกอบการที่ดีราคาก็ตอบรับนะหุ้นกลุ่มธนาคารพาณิชย์
ค่ะ
แต่เสียดายเหมือนกันนะครับกำลังเริ่มตั้งหลักอีกหุ้นกลุ่มธนาคารพาณิชย์ มาขัดจังหวะด้วยภาวะตลาดแล้วครับสงสัย เอาละครับมาดูข่าวกัน
ค่ะสำหรับปัจจัยนะคะที่ทำให้ตลาดหุ้นทั่วโลกปรับตัวลงและรวมถึงตลาดหุ้นสหรัฐด้วยยกเว้นยุโรปเพราะว่ายุโรปเนี่ยเขาปิดตลาดไปก่อนที่จะรู้นะคะก็คือประธานธนาคารกลางสหรัฐนายเจอโรมพาวเวลส่งสัญญาณมาแล้วนะคะว่าการประชุมต้นเดือนพฤษภาที่จะถึงนี้นะคะทางธนาคารกลางสหรัฐมีโอกาสในการที่จะปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยรวดเดียว ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะเพราะว่าเรื่องของอัตราเงินเฟ้อของสหรัฐเองที่เร่งตัวสูงขึ้นเนี่ยนะคะคือเจอโรมพาวเวลบอกเลยว่าตอนนี้อัตราเงินเฟ้อของสหรัฐนั้นพุ่งขึ้นสูงกว่าเป้าหมาย สองเปอร์เซ็นต์ ของเฟดแล้วราว สาม เท่าค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยเลยมีความจำเป็นที่จะต้องปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยเนี่ยค่อนข้างที่จะปรับตัวสูงขึ้นนะคะจากที่เคยมองว่าจะเป็น ศูนย์จุดสองห้า เนี่ยมันต้องเป็น ศูนย์จุดห้า เพื่อที่จะสกัดกั้นการปรับขึ้นหรือเพิ่มขึ้นของเงินเฟ้อของสหรัฐในตอนนี้นะคะก็เรียกได้ว่าอัตรา ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ก็ถือว่าช็อกตลาดพอสมควรแต่ว่าก่อนหน้านี้ประธานธนาคารกลางสหรัฐสาขาเซนต์หลุยส์เนี่ยเคยบอกว่าจริงๆถ้าจะเอาเงินเฟ้อให้อยู่เนี่ยต้องขึ้นทีเดียว ศูนย์จุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะแต่ว่าอันนั้นก็อาจจะส่งผลช็อกตลาดยิ่งกว่า ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ได้นะคะซึ่งตรงนี้ก็น่าจะเป็นสัญญาณที่ออกมาค่อนข้างจะชัดเจนแล้วนะคะเพราะว่าอีกไม่ถึงหนึ่งประมาณสัปดาห์กว่าๆก็จะเข้าสู่ที่ประชุมธนาคารกลางสหรัฐแล้วนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ต้องรอดูว่าเฟดจะขึ้น ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ อย่างที่มีการส่งสัญญาณหรือไม่นะคะหรือว่าจะเซอร์ไพรส์ตลาดด้วยการปรับขึ้นสูงกว่านั้นค่ะตรงนี้ก็เลยทำให้ตลาดหุ้นทั่วโลกค่อนข้างจะกังวลแต่ว่าบ้านเราวันนี้นะคะก็ถือว่ามี sentiment เชิงบวกเล็กๆเพราะว่าการประชุมสบคชุดใหญ่ค่ะคุณสุนันท์จะมีการหารือมาตรการในการผ่อนคลายเปิดประเทศเพิ่มมากขึ้นแล้วก็รวมถึงในเดือนพฤษภาคมเนี่ยจะมีการเปิดภาคเรียนของน้องๆนักเรียนทั้งหลายนะคะก็เลยต้องมีการหามาตรการที่จะมาดูแลเรื่องของการระบาดของโควิด สิบเก้า ด้วยนะคะแล้วก็เรื่องของการเปิดประเทศหรือผ่อนคลายมากขึ้นเนี่ยนะคะทางบ้านโบรกเกอร์เองเขาก็มองว่ามันน่าจะเป็นบวกต่อทางด้านของหุ้นหุ้นในกลุ่มเปิดเมืองซึ่งก่อนหน้านี้ก็ตอบรับเชิงบวกมาก่อนหน้านี้แล้วนะคะเพราะว่าการที่นักท่องเที่ยวต่างชาติจะเข้าในบ้านเราตอนนี้ยังต้องตรวจ อาร์ ที พี ซี อาร์ ก่อนที่จะเดินทางเข้าประเทศมาถึงประเทศแล้วก่อนที่จะเดินทางออกไปท่องเที่ยวนะคะแต่อาจจะปรับให้เหลือเพียงแค่ เอ ที เค เท่านั้นนะคะก็เป็นการเพิ่มความสะดวกสบายให้กับนักท่องเที่ยวต่างชาติค่ะก็อาจจะมาเป็น sentiment เชิงบวกที่ทำให้หุ้นในกลุ่มเปิดเมืองเนี่ยขยับตอบรับกันได้นะคะส่วนในกลุ่มธนาคารนะคะก็ต้องบอกว่าค่อนข้างจะคึกคักรับผลประกอบการไตรมาสแรกที่ตอนนี้ประกาศออกมา สิบ ธนาคารแล้วแบงก์ใหญ่เนี่ยประกาศออกมาแล้วนะคะอย่างเมื่อวานก็เป็นกสิกรธนาคารไทยพาณิชย์ธนาคารกรุงศรีธนาคารไทยธนชาติธนาคารกรุงไทย Tisco Financial Group ซี ไอ เอ็ม บี ไทยเกียรตินาคินภัทรแล้วก็ Land and House นะคะ โดยในส่วนของธนาคารไทยพาณิชย์หรือ เอส ซี บี บี นะคะ ราคาเมื่อวานนี้ก็ยังปรับตัวเพิ่มต่อเนื่องนะคะ ทั้งที่ตลาดก็บอกแล้ว ตลาดหลักทรัพย์ก็มาบอกแล้วว่าจะซื้อขายในตลาดรองได้แค่จนถึงวันที่ ยี่สิบหก เมษายนเท่านั้นน่ะนะคะ โดยธนาคารไทยพาณิชย์นะคะ รายงานผลประกอบการไตรมาสแรกของธนาคารมีกำไรสุทธิที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งร้อยเก้าสิบสาม ล้านบาท เพิ่มขึ้น หนึ่งเปอร์เซ็นต์ จากช่วงเดียวกันของปีก่อนจากรายได้ดอกเบี้ยสุทธิเพิ่มขึ้นขณะที่การตั้งเงินสำรองลดลงจากสำรองระดับสูงในช่วง สอง ปีที่ผ่านมาค่ะ โดยทางด้านของถ้าหากไปดูนะคะว่าทั้ง สิบ ธนาคารที่มีการประกาศผลกำไรไตรมาสแรกออกมาแล้วเนี่ยทำให้กลุ่มธนาคารเนี่ยมีกำไรสุทธิรวมนะคะอยู่ที่ ห้าหมื่นสามพันหนึ่งร้อยห้าสิบหก ล้านบาท ปรับตัวเพิ่มขึ้น สิบสี่จุดสี่ห้าเปอร์เซ็นต์ จากช่วงเดียวกันของปีก่อนมีกำไรสุทธิ สี่หมื่นหกพันสี่ร้อยสี่สิบหก ล้านบาทค่ะ โดยการตั้งสำรองหนี้เสียของทั้ง สิบ ธนาคารก็ปรับตัวลดลงนะคะ มาอยู่ที่ สี่หมื่นสามพันหกร้อยหกสิบ ล้านบาท ลดลงไป สิบเอ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ จากช่วงเดียวกันของปีก่อน โดยแบงค์ที่มีการตั้งสำรองลดลงมากที่สุดนะคะ หากเทียบกับไตรมาส สี่ ของปีก่อนก็ยังมี ทิสโก้นะคะ ลงไปถึง เจ็ดสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ แอล เอช เอฟ จี นะคะ ลงไป หกสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ค่ะ แล้วก็ เค ที บี ลงไป สามสิบสามจุดห้าหกเปอร์เซ็นต์ ทางด้านของบริษัทหลักทรัพย์พลายนะคะ ก็บอกว่าจากหลังจากที่ดูผลประกอบการกลุ่มธนาคารโดยเฉพาะกลุ่มใหญ่ๆที่ประกาศออกมาแล้วเนี่ยนะคะ แบ่งออกเป็นสองกลุ่มด้วยกันก็คือกลุ่มที่เป็นไปตามที่ตลาดคาดการณ์แล้วก็กลุ่มที่ดีกว่าที่ตลาดคาดการณ์ค่ะโดยกลุ่มที่ดีกว่าที่ตลาดคาดการณ์นะคะ ก็จะมี เค เค พี เกียรตินาคินภัทร ที ที บี นะคะ ทหารไทยธนชาติ ทิสโก้ เบ แล้วก็ เค ที บี ค่ะ จากการตั้งสำรองที่ลดลงมากกว่าคาดก็ส่งผลให้กำไรนั้นเติบโตดีขึ้น ส่วนแบงก์อื่นๆ โดยเฉพาะแบงก์ใหญ่นะคะ ไม่ว่าจะเป็น เค-Bank กสิกรไทย หรือว่า S เอ่อ เอส บี เอส ซี บี บี นะคะ ธนาคารไทยพาณิชย์นั้นก็ถือว่าออกมาดีเหมือนกับที่ตลาดคาดการเอาไว้ค่ะ นอกจากนี้นะคะ ในไตรมาสนี้สิ่งที่ทุกแบงก์เนี่ยทำได้ค่อนข้างดีก็คือการบริหารหนี้ที่ไม่ก่อให้เกิดรายได้หรือ เอ็น พี แอล ที่ส่วนใหญ่เนี่ยปรับตัวลดลงและไม่ได้เพิ่มขึ้นมากนักค่ะ เพียงแต่ว่าคาดการกำไรของกลุ่มธนาคารพาณิชย์ในไตรมาสแรกของปีนี้คาดว่าจะอยู่ที่กว่า ห้าหมื่น ล้านบาท เติบโตขึ้นหากเทียบกับไตรมาสหนึ่งของปีก่อนนะคะ ที่กำไรสุทธิอยู่ที่ สี่หมื่นเจ็ดพัน ล้านบาทแต่ว่ามันจะแค่ไตรมาสแรกนะคะ เพราะว่าไตรมาสสองของปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นั้น ทางบริษัทหลักทรัพย์พลายมองว่ากลุ่มธนาคารผลประกอบการหรือผลกำไรของกลุ่มธนาคารพาณิชย์เนี่ยคาดว่าจะเริ่มทรงตัวแล้วนะคะ เพราะว่าฐานไตรมาสแรกปีนี้สูง แต่ทั้งปีเนี่ยนะคะ มองว่ากำไรของกลุ่มธนาคารก็น่าจะเติบโตได้ประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ
ครับ อ่าก็ถือว่ายัง ก็สวนทางกับเศรษฐกิจนะ
ค่ะ
ครับ
อืมเพราะว่ากลุ่มธนาคารค่อนข้างจะทำได้ดีนะคะ ตั้งแต่ปลายไตร ตั้งแต่ไตรมาสสี่ของปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า แล้วก็ต่อเนื่องมาไตรมาสแรกของปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ แต่ว่าไตรมาสนี้นะคะ เริ่มจะได้รับผลกระทบเรื่องของสงครามรัสเซียยูเครน เดี๋ยวต้องรอดูกันด้วยนะคะ เรื่องของบรรดาหนี้เสียทั้งหลายด้วยที่ในไตรมาสสองและไตรมาสสามเนี่ยกลุ่มธนาคารนั้นน่าจะทำไม่ดีเท่ากับไตรมาสแรกของปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ จากมุมมองของบรรดาโบรกเกอร์นะคะ มาที่หุ้นกลุ่มโรงพยาบาลกันบ้างค่ะ เพราะว่าก็ถือว่าในช่วงที่ผ่านมากลุ่มโรงพยาบาลก็เป็นอีกกลุ่มหนึ่งที่คึกคักนะคะ ไม่แพ้กลุ่มธนาคารเลย เพราะว่าน่าจะได้อานิสงส์จากเรื่องของจำนวนผู้ติดเชื้อโควิดที่เร่งตัวสูงขึ้นการเข้ามาใช้บริการของกลุ่มโรงพยาบาลก็จะมากขึ้นตามไปด้วย และรวมถึงอานิสงส์จากการเปิดประเทศนะคะ ก็เริ่มเห็นนักท่องเที่ยวที่เข้ามาแล้วก็มาใช้บริการของโรงพยาบาลด้วยค่ะ แต่ว่ามันจะมีปัจจัยเฉพาะตัวสำหรับบางตัวบางกลุ่มโรงพยาบาลนะคะ อย่างที่มีกระแสข่าวออกมาก็คือว่าโรงพยาบาลรามคำแหงนะคะ ก็เตรียมที่จะเข้าซื้อหุ้นของโรงพยาบาลเอกชัย อันนี้ที่เป็นกระแสข่าวออกมานะคะ ก็เลยทำให้ทางด้านของผู้บริหารของทั้งสองโรงพยาบาลเนี่ยต้องออกมาชี้แจงผ่านตลาดหลักทรัพย์ค่ะ โดยทางบริษัทโรงพยาบาลเอกชัยการแพทย์เนี่ยนะคะ ก็ชี้แจงข้อมูลว่าไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องกับการนำเสนอข่าวการขายหุ้นของบริษัทให้กับบริษัทโรงพยาบาลรามคำแหงหรือ อาร์ เอ เอ็ม แต่ก็ยอมรับนะคะว่ามันมีดีลนี้อยู่ แต่ว่าอยู่ระหว่างการพิจารณาแล้วก็ยังไม่มีความแน่ชัด โดยยืนยันว่ายังไม่มีการทำคำเสนอซื้อหรือ Tender Offer ตามที่เป็นข่าวออกมาค่ะ ส่วนทางด้านของโรงพยาบาลรามคำแหงนะคะ ทันตแพทย์ชำนาญชนะภัยกรรมการผู้จัดการ ก็ออกมาชี้แจงข้อมูลผ่านตลาดหลักทรัพย์เช่นกันว่าตามที่มีข่าวว่าบริษัทจะเข้าไปลงทุนซื้อหุ้นในบริษัท โรงพยาบาลเอกชัยเป็นสัดส่วน ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็มีการทำ Tender Offer นั้น บริษัทก็ไม่ได้เป็นผู้ให้ข่าวการลงทุนในบริษัทตามที่ปรากฏในสื่อข้างต้น แล้วตัวบริษัทเองก็ไม่มีแผนที่จะลงทุนถึง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ แล้วก็ไม่มีไม่มีแผนการ เข้าทำ Tender Offer ของโรงพยาบาลเอกชัยด้วยค่ะแต่ว่าบริษัทหลักทรัพย์ เค ที บี เอส ที นะคะเขามีการออกบทวิเคราะห์ ถ้าหากว่าดีลนี้เกิดขึ้นจริงนะคะ ก็คือรามคำแหงเข้าไปซื้อโรงพยาบาลเอกชัยเนี่ยมีมุมมองเป็นบวกนะคะ ต่อโรงพยาบาลรามคำแหงว่า แล้วก็มองว่ามันมีโอกาสที่จะเกิดขึ้นค่อนข้างสูงที่จะเกิดดีลนี้ เนื่องจากทั้งรามคำแหงแล้วก็เอกชัยเนี่ยมีการดำเนินธุรกิจคล้ายกันอยู่แล้ว จึงมีโอกาสที่เอกชัยจะเลือกรามคำแหงเพื่อดำเนินการขยายธุรกิจร่วมกันค่ะ และถ้าหากว่าดีลข้างต้นเกิดขึ้นจริงเนี่ยนะคะ เบื้องต้นคาดว่าจะมีความร่วมมือทางธุรกิจก็คือทำให้ทางโรงพยาบาลเอกชัยนั้นมีฐานลูกค้าเพิ่มมากขึ้น สอง ก็คือมีโอกาสที่จะขายแพ็กเกจร่วมกัน สาม เพิ่มโอกาสในการต่อรองกับบริษัทยาเนื่องจากจะมีการซื้อยาล็อตใหญ่ขึ้นกว่าเดิม และสี่ก็คือสามารถลดค่าใช้จ่ายในการทำการตลาดได้ค่ะ อันนี้ก็เป็น
ครับ
เรื่องของดีลโรงพยาบาลก็คือตอนนี้มีการพูดคุยกันจริง แต่ว่ายังไม่ได้ไปถึงขั้นว่ามีการทำ tender offer หรือว่ามีรายละเอียดที่มันลึกไปกว่านั้นค่ะ แต่ว่าราคาหุ้น
ครับแต่ปฏิเสธข่าวแล้วเมื่อวานนี้ก็ลงนะ
ค่ะ ค่ะ
รามคำแหงพักนี้มีข่าวบ่อยนะฮะ
ค่ะ
ร่วมตรงโน้นตรงนี้ตรงนี้ตรงโน้นอะไรเนี่ยนะครับ
อืม ค่ะ
ตั้งโรงพยาบาลใหม่บ้างนี่จะมีข่าวเรื่องไปไปไป tender offer แล้ว
อืม นะคะ
ช่วงนี้
ค่ะ
ข่าวเยอะข่าวเยอะโรงพยาบาลนะฮะและนี่แสดงก็แสดงว่าเป็นธุรกิจที่ที่ดีมากนะมีคนสนใจซื้อ
ค่ะ
และราคาก็รู้สึกจะแข็งแข็งอยู่นะครับ
ค่ะ
น่าจะรวบรวมนะผมก็อยากจะมีใครที่ทำการบ้านมารวบรวม ว่า ในแต่ละธนาแต่ละโรงพยาบาลเนี่ย คือรายได้เขากำไรจากรายได้เนี่ยมันมีสัดส่วนเท่าไหร่
อืม
คืออยากดู margin นะพูดง่ายๆ
อ๋อ ค่ะ
ธุรกิจที่ margin สูงนะ
ค่ะ
เพราะว่าโรงพยาบาลเราเข้าไปเจอสำหรับเอกชนเนี่ยนะ
อืม
เราไม่มีสิทธิ์รู้เลยนะ ว่าค่ารักษาเนี่ยจบแล้วเท่าไหร่
อืม
แต่เดี๋ยวนี้คนก็จะถามนะพอรายการที่รู้ว่าเรื่องผ่าตัดบ้างเรื่องอะไรบ้างตอนหลังผมก็จะถามนะ
ค่ะ
บอกรวมแล้วเท่าไหร่ พอเขาบอกยอดมาปุ๊บก็โอเคครับ <laughs> ผมไม่รักษาโรงพยาบาลคุณต่อครับผมขอย้ายครับ
ค่ะ
ขอประวัติแล้วก็ไปโรงพยาบาลอื่น
อืม
save อย่างอย่างอย่างบางที่เนี่ยนะฮะผมจะต้องทำ เอ็ม อาร์ ไอ เนี่ย
ค่ะ
โรงพยาบาลที่ไปใช้บริการเนี่ยคิดเนี่ยประมาณ สี่หมื่น
อืม
มันไม่ใช่ เอ็ม อาร์ ไอ ฮะส่องกล้องทั้งลำไส้ทั้ง
จ้ะ
กระเพาะเนี่ย
อ่า ส่วนบนส่วนล่างค่ะ
สี่หมื่น ผมย้ายมานะฮะมาศูนย์แพทย์เนี่ยทั้งสองรายการเนี่ย
ค่ะ
เจอไปประมาณสักหมื่นหมื่นแปดหมื่นเก้ามั้ง
อืม โอ้ ก็ลงไปเกือบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
หมื่นกว่า
ค่ะ
คือผลมันเท่ากันน่ะ
อืม
แต่เราเข้าใจนะ
ค่ะ
รู้รู้รู้หรากว่า
การให้บริการ
เหมือนโรงแรม เหมือนโรงพยาบาลห้าดาวสี่ดาวอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
เราเลือกมาใช้แบบนี้สองสามดาวดีกว่า
อืม
เพราะผลออกมาเหมือนกันก็วินิจฉัยเหมือนกันนะครับ
ค่ะ อืม
นั้นท่านที่จะไม่ไม่เหลือจริงนะเงินไม่เหลือจริงก็เวลาจะจะใช้บริการโรงพยาบาลเอกชนเนี่ย ก็ลองเปรียบเทียบการรักษาดู
ค่ะ อืม
เปรียบเทียบค่าค่ารักษาดู นะ
ค่ะ ก็ตอนนี้
แต่ทุกคนรู้เนี่ยเวลาไปวินิจฉัยโรคบางทีก็ใช้วินิจฉัยแบบหลายโรงพยาบาลนะหมอเดียวไม่พอนะ
ต้องใช้หลาย
ก็มีความ นะ
ค่ะ
อันนี้ทุกคนส่วนใหญ่เนี่ยเราต้องดูแลสวหรือดูแลตัวเองเนี่ยเราจะรู้
อ่า
ว่ามันต้อง เช็คหลายหลายส่วนนะ
ค่ะ อืม
เหมือนกับการลงทุนเหมือนกันนะครับผมก็แนะนำนักลงทุนว่าเวลาลงทุนเนี่ย ควรจะเปิดบัญชีไว้กับโบรกเกอร์หลายเบอร์อย่างน้อยสองเบอร์เพื่ออะไรเพื่อตรวจสอบเนี่ย
ค่ะ
ข้อมูลหุ้นตัวเดียวกันเนี่ยอาจจะมุมมองที่แตกต่างกันหรือตั้งราคาเป้าหมายที่แตกต่างกันแล้วก็ไปถามว่ามันมันแตกต่างกันยังไงมุมมองแตกต่างเพื่อเราจะได้มาพิจารณาไม่ใช่มีมีทัศนะเดียวมีมุมมองเดียว
อืม
นี่ก็แนะนำเหมือนเรื่องการรักษาเหมือนกันนะครับ
ค่ะ
เอาใครที่ว่างๆเนี่ยลองทำดูนะครับผมอยากทราบจริงๆมาที่โรงพยาบาลเนี่ย
ค่ะ อืม น่าสนใจนะคะ
มันขนาด
อืม
นะอยากรู้เนี่ยอยากจะไม่มีเวลานะถ้ามีเวลาจะลงไปทำเอง
ค่ะ
เพื่อดูที่ว่าอะไรขนาดไหนแล้วก็ดูพอสะท้อนตัวเลขออกมาเนี่ยให้สังคมตัดสินว่าเอ๊ะคุณค้ากำไรมากกว่าหรือเปล่าธุรกิจโรงพยาบาล
อืม อืม นะคะ
อีกหน่อยนะฮะ ผู้ถือหุ้นใหญ่โรงโรงพยาบาลนะ ผมว่า เดี๋ยวต่อไปนะ จะติดอันดับมหาเศรษฐีก่อนนะในตลาดหุ้น
อืม มีโอกาสเป็นไปได้ในอนาคตนะ เหมือนที่โรงไฟฟ้าเคยทำมาแล้ว เครื่องสำอางเคยทำมาแล้วนะคะ
แล้วก็อะไรนะอ่าตัว สินเชื่อ
ค่ะ
เช่าซื้อ
อืม
สินเชื่อจำนำทะเบียนรถก็เคยติดอันดับมาแล้ว
อ๋อ ใช่ ใช่ค่ะ
นะ
เคยทำมาแล้ว ก็อาจจะเดี๋ยวรอดูว่าในอนาคตนะคะ โรงพยาบาลก็อาจจะติดได้นะคะ เพราะว่าตอนนี้ถือว่าหุ้นโรงพยาบาลโดยเฉพาะ บี ดี เอ็ม เอส นี่นะคะ ก็ปรับตัวขึ้นมาต่อเนื่องเลยนะคะ ก็รับโควิดเลยค่ะ
แต่ความจริงไม่ใช่เรื่องที่ดีนะถ้าคุณติดเนี่ยเป็นมหาเศรษฐี
ค่ะ
หุ้น จากธุรกิจโรงพยาบาลเนี่ยบางทีมันน่าอายนะ
อืม
โอ้โอ้โหคุณค้ากำไรจนเป็นมหาเศรษฐีหุ้นเลย
อืม
ใช่ไหม สังคมย่อมตั้งข้อสังเกตได้
ค่ะ
แล้วก็ผมมีหน่วยงานบางหน่วยพยายามทำนะว่าขอมาตรฐานการรักษาเนี่ยค่ารักษาพยาบาลเนี่ย ติดเหมือนว่าจะไปซื้อมะม่วงทุเรียน ชมพู่มังคุดเงาะอะไรเนี่ยนะเขาติดราคาไว้อะ
ค่ะ
โรงพยาบาลจะมีอย่างนั้นได้บ้างไหม
อืม แต่ก็เห็นโรงพยาบาลเอกชนบางโรงพยาบาลเนี่ยเขาเขามีระบบก็คือว่าถ้าสมมติเราเข้าไปรักษาเนี่ยเขาจะมีการประเมินค่าใช้จ่ายให้เราก่อน
ครับ
เป็นตัวเลขกลมๆออกมาว่าประมาณเท่านี้แหละบวกลบไม่เกิน สิบเปอร์เซ็นต์ จากราคาตรงนี้อ่าคุณรับได้ไหมก็คือโรงพยาบาลเอกชนก็จะมีระบบนี้ในบางโรงพยาบาลน่ะนะคะ
เดี๋ยว ก็ดีแต่ว่าคนไม่ถามก็เข้าไปเลยนะ
ค่ะ
อ้าวอย่างหัวตัวร้อนเนี่ยนะเป็นไข้เป็นหวัดเนี่ยคุณรู้ราคาไหม
อืมอืม
ไม่รู้นะ
ค่ะอ่า
เดี๋ยวเดี๋ยวนี้เนี่ยนะแค่ไข้หวัดอะไรเล็กๆน้อยๆเนี่ยบางทีสองพันกว่าบาทแล้วนะครับ
ค่ะใช่
สองสามพันเนี่ยก็เหนื่อยนะครับ
ค่ะ คือบางทีแค่ไอเขาแคกเป็นไข้มีไอเล็กน้อยเนี่ยนะคะเข้าโรงพยาบาลเนี่ยบางทีก็ สามสี่พัน ก็มีนะคะ
เหนื่อยครับเหนื่อยครับ
อืม อืม
โดยเฉพาะคนที่เงินไม่ไม่ได้เหลือเยอะนะครับไม่ได้มีเยอะ
ค่ะ อืม
นะไม่ได้ปล้นเขาไม่ได้โกงเขาไม่ได้ค้ากำไรเกินควรไม่ได้หาผลประโยชน์จาก การทุจริตคอร์รัปชันเนี่ยนะประชาชนทั่วไปเงินไม่ได้เยอะหรอกครับ
ค่ะ อืม
เว้นแต่คุณก่ออาชญากรรมในรูปแบบใดรูปแบบหนึ่งนะถึงเป็นเศรษฐีกัน
อา
ส่วนใหญ่นะครับ
ค่ะ
คนที่รวยด้วยน้ำพักน้ำแรงด้วยบริสุทธิ์จริงมีแต่น้อยมาก
อืม อืม
ส่วนใหญ่ก่ออาชญากรรมกันนะเป็นเศรษฐีกันนะ
ค่ะ
อ่ะเรามาดูเรื่องตลาดต่อครับ
ค่ะ มาดูตัวเลขตลาดหุ้นกันละกันนะคะ ไปที่กันตลาดหุ้นสหรัฐเมื่อคืนที่ผ่านมาก็ปรับตัวลงทั้ง สาม ตลาดเลยนะคะ โดยดาวโจนส์ก็ลงไป สามร้อยหกสิบแปดจุดศูนย์สาม จุด เอส แอนด์ พี ลงไป หกสิบห้าจุดเจ็ดเก้า จุด แล้วก็ NASDAQ ลงไป สองร้อยเจ็ดสิบแปดจุดสี่หนึ่ง จุดนะคะ ก็หลังจากที่ประธานธนาคารกลางสหรัฐส่งสัญญาณว่าจะปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ย ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะและถ้อยแถลงดังกล่าวก็เลยทำให้ผลประกอบการที่ออกมาจริงๆแล้วเนี่ยนะคะ การประกาศผลประกอบการในสหรัฐหลายๆบริษัทออกมาดีนะคะ แต่เจอการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยไป ก็เลยทำให้ตลาดหุ้นสหรัฐปิดลบเมื่อคืนนี้ ส่วนยุโรปนั้นปิดบวกได้นะคะ เพราะว่าปิดก่อนที่เจอโรมพาวเวลจะประกาศออกมาค่ะ ก็เลยทำให้ฝรั่งเศสบวกไป เก้าสิบจุดหนึ่งเก้า จุดส่วนเยอรมันเพิ่มขึ้น หนึ่งร้อยสี่สิบจุดสามแปด จุด ลอนดอนลงไป หนึ่งจุดสองเจ็ด จุดนะคะ ส่วนใหญ่ปรับขึ้นก็เพราะขานรับผลประกอบการของบริษัทจดทะเบียนที่ประกาศออกมาค่ะ ส่วนราคาน้ำมันดิบเมื่อคืนนี้ขยับขึ้นนะคะ เวสเท็กซัส หนึ่งเหรียญหกสิบเซนต์ค่ะ ปิดที่ หนึ่งร้อยสามเหรียญเจ็ดสิบเก้าเซนต์ ส่วนเบรนท์ก็เพิ่มขึ้น หนึ่งเหรียญห้าสิบสามเซนต์ค่ะ ปิดที่ หนึ่งร้อยแปดเหรียญสามสิบสามเซนต์นะคะก็หลังมีรายงานว่า อี ยู หรือสหภาพยุโรปค่ะกำลังพิจารณาระงับการนำเข้าน้ำมันจากรัสเซีย ซึ่งการดำเนินการดังกล่าวก็จะส่งผลให้ตลาดน้ำมันโลกเผชิญกับภาวะอุปทานตึงตัวค่ะ ส่วนทองคำร่วงลงไป เจ็ดเหรียญสี่สิบเซนต์นะคะ ถูกกดดันจากการแข็งค่าของสกุลเงินดอลลาร์สหรัฐ และอัตราผลตอบแทนพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐที่ปรับตัวสูงขึ้น โดยปิดไปที่ หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบแปด เหรียญยี่สิบเซนต์ต่อทรอยออนซ์ค่ะ ส่วนตลาดหุ้นไทยเมื่อวานนี้เราบวกได้นะคะ สิบจุดสองศูนย์ จุด ปิดที่ระดับ หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบจุดห้าห้า จุด มูลค่าการซื้อขาย เจ็ดหมื่นหนึ่งพันหนึ่งร้อยยี่สิบหก ล้านบาท ห้าอันดับหลักทรัพย์ที่มีมูลค่าการซื้อขายสูงสุดนะคะ อันดับที่หนึ่ง เค-Bank ค่ะ ลงไป สาม บาท ปิดที่ หนึ่งร้อยห้าสิบสี่บาทห้าสิบ อันดับที่สอง เค เค พี นะคะ เพิ่มขึ้น สามบาทเจ็ดสิบห้า ปิดที่ เจ็ดสิบห้าบาทห้าสิบ อันดับที่สาม อี เอ ค่ะ บวกขึ้นมา สองบาทยี่สิบห้า ปิดที่ เก้าสิบ บาทเจ็ดสิบห้า สตางค์ อันดับที่สี่นะคะ ซี พี โอ ลงไปบาทยี่สิบห้า ปิดที่ หกสิบห้า บาทเจ็ดสิบห้า สตางค์ และอันดับที่ห้า บ้านปูค่ะ ไม่มีการเปลี่ยนแปลง สิบเอ็ด บาทแปดสิบ สตางค์ สรุปการซื้อขายหลักทรัพย์ตามประเภทนักลงทุนนะคะ อันดับหนึ่งกองทุนค่ะ ซื้อไป เก้าร้อยสี่สิบห้า ล้าน ร่วมกับต่างชาติ เก้าร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ล้าน โบรกเกอร์เมื่อวานนี้ซื้อหนักนะคะ หนึ่งพันสองร้อยหกสิบเอ็ด ล้าน และรายย่อยถือโอกาสขายทำกำไร สามพันหนึ่งร้อยแปดสิบสี่ ล้านบาทค่ะ
ครับ ฟิวเจอร์ดาวโจนส์ดีขึ้นหน่อยนะครับ ตอนนี้ก็ลบหนึ่งร้อยยี่สิบสองจุดล่าสุด ส่วนนิเคอิลงไปห้าร้อยสิบเก้าจุดครับ แต่ว่าฮั่งเส็งดีขึ้นครับ ลบเหลือหนึ่งร้อยเก้าสิบหก และจีนกลับมาบวกแล้วนะครับ เจ็ดจุดครับ
ค่ะ แสดงว่าก็รับข่าวขึ้นอัตราดอกเบี้ย
นี่ ผมอยู่ที่นี่นะครับ อยู่ของเราครับ
ค่ะ ส่วนบ้านเราเปิดตลาดเรียบร้อยแล้วนะคะ เราปรับตัวลงไป สามจุดหกเจ็ด จุดค่ะ อยู่ที่ระดับ หนึ่งพันหกร้อยแปดสิบหกจุดแปดแปด จุด มูลค่าการซื้อขาย สี่พันหกร้อยห้าสิบ ล้านบาท เดี๋ยวเราไปพักกันสักครู่นะคะ และเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาดูวันศุกร์สุดท้ายของสัปดาห์ตลาดหุ้นไทยจะผันผวนมากน้อยแค่ไหนค่ะ